สวัสดีครับผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งกับ TomStory Car X Lifestyle นะครับ และตอนนี้ทอมยืนอยู่นี่คือบูธของ MAZDA ครับ ในปีนี้มีรถที่เป็น concept car รวมไปถึงรถ อี วี รุ่นแรกของค่ายที่เขาบอกว่าจะมาจำหน่ายในประเทศไทย มาให้เราได้สัมผัสตัวจริงกันในงานนี้ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวไปดูกับทอมกันเลยดีกว่าที่บูธ MAZDA ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก ครับผม และที่บูธของ MAZDA ในปีนี้นะฮะกับงาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับเรียกว่ามีรถคอนเซ็ปต์มาให้เราได้สัมผัสกันด้วยตอนนี้ทอมอยู่กับผู้บริหารจากทาง MAZDA กับพี่เอกของเราครับ สวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับพี่ตอบครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นให้พี่เอกแนะนำตัวดีกว่าฮะเชิญเลยครับ
ครับผมวัชระเจียรบุญนะครับรองผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์และรัฐกิจสัมพันธ์นะครับ
ครับผมแหมต้องบอกว่าพี่เอกนี่เราเจอกันทุกปีนะพี่
ใช่ครับพี่
และปีนี้กับงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับทาง MAZDA ก็เรียกว่ามีรถคอนเซ็ปต์
ใช่ครับ
มาให้เราได้สัมผัสกันด้วย ปีนี้คอนเซ็ปต์ของบูธเป็นยังไงบ้างฮะกับ MAZDA
ครับปีนี้คอนเซ็ปต์ของบูธนะครับจะสังเกตได้ว่ามีบรรยากาศของการตกแต่งบูธที่เปลี่ยนไปนะครับคอนเซ็ปต์ปีนี้เรามาในคอนเซ็ปต์ของคำว่า
ครับ
The Transition ครับพี่ทอม
ครับผม
The Transition เราหมายถึงว่าเรากำลังจะก้าวผ่านไปสู่ยุคแห่งอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆภายใต้
อือหือ
Multi Solution Technology
ครับผม
และรวมถึงการก้าวผ่านไปถึงเรื่องของการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ในแง่ของการสื่อสารนะครับ
ครับ
เรากำลังจะจะสื่อสารในธีมของเรื่องของ Joy Drive Life นะครับความสุขขับเคลื่อนชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสบการณ์ผ่านตัวรถนะครับหรือประสบการณ์จากจุดที่ลูกค้าเนี่ยเข้ามาหาแบรนด์เราเนี่ยก็ได้รับการเขาเรียกว่าเปลี่ยนไปนะครับเราถึงใช้คอนเซปต์ว่า
อือหือ ครับ อือหือ ครับ อือหือ
The Transition ครับพี่ทอม
โอเค ได้ครับ ในส่วนของแบรนด์เองเนี่ยก็มีรถคอนเซ็ปต์มาโชว์ให้เราได้ดูด้วย
ใช่ครับปีนี้
คันแรก
ปีนี้ไฮไลท์เราเยอะมากนะครับ
ยังไงฮะ คันไหนก่อนดีพี่เอก
คันด้านหลังพี่ทอมเลยสีแดงคันแรกนะครับ
คันนี้นะอ้าวคันนี้เป็นโดดเด่นมาก
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลยเชิญนะพี่เอกครับ
ครับเชิญครับเชิญครับก็
มาถึงคันแรกของเราบนบูธของ
ครับ
MAZDA นะครับ ต้องบอกว่าเด่นมาแต่ไกลเลยพี่ คันนี้คืออะไรครับพี่เอก
ครับ คันนี้นะครับเป็นรถคอนเซปต์ของ MAZDA เรียกว่า Iconic เอส
ครับ
พี ครับพี่ทอมคันนี้มาในคอนเซปต์ของการใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ
ครับ
MAZDA นะครับใครเอ่ยไปใครๆก็ต้องรู้จักเครื่องยนต์โรตารี่ครับตัวนี้มาในคอนเซปต์ที่เรียกว่าใช้โรตารี่สอง
อือหือ ครับ อืม
สองตัวสองโรเตอร์ในแง่ของการผลิตกระแสไฟ
ครับ อือหือ
นะครับเพื่อที่จะไปเก็บในแบตเตอรี่
ครับ
แล้วก็ supply ให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพื่อที่ใช้ในการขับเคลื่อนและที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับมาในเขาเรียกว่าคอนเซปต์ของการรักโลกอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ ครับ
วัสดุหลายอย่างที่ใช้ผลิตรถคันนี้นะครับมาจากวัสดุที่ทำขึ้นจากธรรมชาติ
อือหือ
นะครับไม่ว่าจะเป็นครับเปลือกหอยจากทะเลนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการใช้พลังงานนะครับที่เอามาเป็นเชื้อเพลิงกับเครื่องยนต์โรตารี่เนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็สามารถใช้พลังงานสะอาดได้หลากหลาย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฮโดรเจนหรือพลังงานที่สกัดจากพวกสาหร่ายทะเลนะครับเรียกได้ว่า
ครับ อ๋อ
Make sure ว่าเอ่อรถคันนี้จะสามารถที่จะเอ่อเขาเรียกว่าให้สมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม
ครับ
แบบของ MAZDA แล้วนะครับ
ว้าว
ยังให้การรักโลกนะครับได้อย่างสุดยอดอีกด้วยครับ
อืม โอ้โห นี่น่าสนใจมาก ๆ นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ กับการพัฒนาในการใช้เชื้อเพลิงในหลาย
ครับ
ๆ รูปแบบในรถคันเดียว
ครับ ครับ
ซึ่งเจ้าคันนี้เป็นต้นแบบเป็นคอนเซปต์กับความเป็น Iconic SP
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่ทอมครับผม
นะครับ แล้วก็มาในรูปทรงของรถสปอร์ตด้วย
ใช่ครับผมถูกต้อง
ว้าว น่าสวยงามน่าสนใจมาก
ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่เรียกว่า MAZDA ถ้าเอ่ยถึง MAZDA หลายๆคนคงนึกถึงความสปอร์ตนะครับ
ๆครับ อือฮึ
เพราะว่า MAZDA มุ่งเน้นเรื่องของการขับขี่ที่สนุกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม
MAZDA เป็นแบรนด์ที่แตกต่างจากคนอื่นเพราะเราเนี่ยให้ความสำคัญในแง่ของการขับขี่
ครับ อืม
เป็นหลักนะครับ
ครับ
แล้วเรายังคงนะครับยึดมั่นปณิธานตรงนั้นนะครับในแง่การพัฒนารถตลอดมานะครับ
อืม นะครับ โอ้ สวยมากๆอ่ะคุณผู้ชมดู
ครับ
ดีไซน์ด้านหน้าสิกับโลโก้ MAZDA นะ
อือฮึครับ
นะฮะเป็นแบบลอยตัวขึ้นมาด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วไฟหน้าก็ดูสปอร์ตมาก ๆ เรียกว่าโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบภายใต้ Kodo Design ของ MAZDA นะครับเพียงแต่ว่าเราใส่เขาเรียกว่าความเขาเรียกว่าความล้ำสมัยเข้าไป
ครับอืม ครับโอเคครับ ผมนี่คือคอนเซปต์ที่
ครับผม
MAZDA นำมาโชว์ที่บูธของ MAZDA ในปีนี้กับงานมอเตอร์โชว์นะครับ
ครับ
แน่นอนอีกหนึ่งคันครับ ไม่พูดคันนี้ไม่ได้ คันนี้เป็นไฮไลท์แล้วแวบๆว่าจะมาจำหน่ายในบ้านเราด้วย
ใช่ครับเร็วๆนี้นะครับ MAZDA เรามีแผนนะครับคันนั้นที่กล่าวถึงก็คือคันที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับพี่ทอมเดี๋ยวเชิญไปดูนิดนึงนะครับก็
เชิญเลยดีกว่าครับมาเลยตามมาฮะ
ครับ ตัวนี้เราเรียกว่า MAZDA ซิกซ์ อี นะครับเป็นรถไฟฟ้า
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่ทอม
อือฮึ
เราผลิตที่โรงงาน MAZDA แล้วก็ควบคุมคุณภาพผ่านกระบวนการการตรวจสอบคุณภาพของ MAZDA นะครับ
ครับผม
เรียกได้ว่ามั่นใจในแง่ของคุณภาพได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า MAZDA เราเราเรามีชื่อในแง่ของการให้ความสำคัญในเรื่องของคุณภาพของตัวรถอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะส่งมอบในแง่ของคุณภาพชั้นสูงของ
ครับ
MAZDA ได้เช่นเดิมนะครับ
โอ้โห สวยงามมาก ๆ ครับนี่คือได้สัมผัสตัวจริงได้เห็นตัวจริงกับดีไซน์
ครับ
แน่นอนนี่คือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
สเปคคร่าวๆอาจจะยังไม่เปิดมากนะ เพราะแน่นอนเปิดตัวที่ยุโรปไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
และนี่คือตัวยุโรปที่นำมาโชว์ให้เราได้สัมผัสกันก่อน เพราะว่าเป็นพวงมาลัยซ้าย
ใช่ครับผม
นะครับผม โดยคร่าวๆสเปค ถ้าเกิดว่าพอจะเปิดเผยได้สักนิดไหมฮะว่า สามารถวิ่งได้กี่กิโล แล้วก็สามารถทำความเร็วได้อย่างไรบ้างกับเจ้า ซิกซ์ อี คันนี้
ครับแน่นอนครับจุดเด่นของตัวรถไฟฟ้านะครับคันแรกของ MAZDA นะครับ MAZDA ซิกซ์
ครับ
อี นะครับแน่นอนต้องตอบความต้องการของลูกค้าที่มองหารถไฟฟ้าได้นะครับรถคันนี้นะครับจุดเด่นคือเรื่องของการวิ่งระยะของทาง
ครับ
อี วี เนี่ยได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับและที่สำคัญคือการชาร์จเนี่ยทำได้ไวมากครับ
ครับ ครับ
การชาร์จ ดี ซี นะครับชาร์จเร็วเนี่ยสามารถทำได้ภายใน สิบห้า นาที
สิบห้า นาทีสำหรับ ดี ซี นะฮะ
สำหรับ ดี ซี นะครับตั้ง
และ เอ
เราเราเริ่มปริมาณของแบตเตอรี่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีถือว่าสั้นมากๆนะครับเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับการเติมน้ำมันของคนที่ใช้น้ำมันเวลาเข้าปั๊มนะครับเติมน้ำมันเข้าห้องน้องห้องน้ำถือว่าใช้เวลาไม่แตกต่างกันนะครับต้องบอกว่าเป็นการแก้
ครับผม ครับ อืม ครับผม
pain point ของลูกค้ากลุ่มที่กำลังมองหารถไฟฟ้าแต่ไม่อยากเสียเวลาเติม
อืม
เติมไฟฟ้าในระหว่างทางที่ออกไปนอกบ้าน
อ่า ครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยจะต้องใช้เวลา
อ่าฮะ
สามสิบถึงห้าสิบ นาที
ครับ
นะครับเรียกว่า MAZDA เนี่ยตอบโจทย์ในแง่ของการพัฒนาให้ตอบโจทย์ pain point ของตรงนี้ของลูกค้าได้เลยนะครับ
โอเคครับผมหมายเราบอกว่าดีไซน์สวยมาก
ครับ
ไฟหน้าเราจะเห็นว่ามันดูค่อนข้างล้ำมากๆนะฮะ แล้วก็มีความเพรียวค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะ
ครับ ครับจริงๆ MAZDA เรายังคงใช้เอ่อเขาเรียกว่าธีมการออกแบบแบบโคโดอยู่นะครับในแง่
ก็ยังอยู่ใน
ยังอยู่ในรถ
ดี เอ็น เอ ของรถคันนี้ด้วย
ทุกรุ่นทุกรุ่นของ MAZDA รวมถึงรถไฟฟ้าคันแรกของเราด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจากเห็นสังเกตกระจังหน้านะครับ
ครับผม
Signature Wing นะครับยังเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับเรามีการผสมผสานการดีไซน์ของความเป็นรถไฟฟ้าและก็รถ
ครับ อืม
สไตล์ของ MAZDA
ครับ
อย่างมีเอกลักษณ์ลงตัวในรถคันนี้
อืม นะครับ
นะครับ
พอเป็นไฟฟ้าแน่นอนจากที่เราเห็นตรงนี้ ตรงนี้ปิดทึบเรียบร้อยแล้ว
เป็นทึบเรียบร้อยครับใช่ใช่ใช่
กระจังหน้าปิดทึบเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่คือทึบทั้งหมดนะฮะ โลโก้ MAZDA ชัดเจน แล้วแอบเห็นมีกล้องหน้ามาด้วย
ครับ อืม
เอาละนี่คือตัวมาโชว์นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าขายจริง เราต้องมาดูกันอีกทีว่าออปชันที่ให้มาจะเป็นอย่างไร และแบ่งเป็นกี่รุ่นย่อยอย่างไรบ้าง แต่นี่เรียกว่ามาเรียกน้ำย่อยสำหรับแฟนๆของ
ครับ
MAZDA ได้เห็นก่อนว่ารถไฟฟ้ามาแน่ MAZDA มาแน่ๆปีนี้
มาแน่ๆมาแน่ๆ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
มาแน่นอน
ครับผม
แอบดูข้างในนิดนึงได้ไหมฮะ
ใช่ครับเชิญครับ
แต่เราคงเข้าไม่ได้นะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะฮะ เราให้ดูจากด้านนอกก็แล้วกัน ดีไซน์โดยรวมต้องบอกว่าจากการสัมผัสด้วยตาของผมนะตอนนี้ ผมรู้สึกว่า material ของการออกแบบภายในค่อนข้างดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ คือ MAZDA ยังคงเอ่อเขาเรียกว่าพัฒนารถนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบใดก็ตามนะครับเรายังมุ่งเน้นในแง่ของการขับสนุก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของคุณภาพของงานประกอบคุณภาพของวัสดุที่เราเลือกใช้นะครับ
อืม ครับ
เรายังคงคัดสรรนะครับเขาเรียกว่าวัสดุชั้นเลิศนะครับในแง่ของการประกอบ
อืม ครับ
นะครับสัมผัสถ้าเกิดมองจากภายนอกนะครับพี่ทอมจะสังเกตได้ว่าวัสดุที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหุ้มเบาะนะครับหรือว่าวัสดุบริเวณคอนโซลต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
MAZDA เรามองด้วยตาแล้วก็เห็นแล้วว่ามันให้ความรู้สึก
พรีเมียม
คุณภาพที่สูง
ครับ
นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นที่ MAZDA ยังคงนะครับสร้างความแตกต่างของแบรนด์นะครับของ MAZDA กับแบรนด์อื่นได้อย่างชัดเจนนะครับ
แต่สวยจริงคุณผู้ชม นี่คือผมมองตรงนี้เนี่ยผมยังรู้สึกว่า โอ้โห มันดูแบบ ดูพรีเมียมมาก ๆ เลยทีเดียวฮะ
ใช่ครับ
detail ต่างๆ ดูจากตรงนี้นะฮะ มี blind spot มาให้ผมเห็นแล้วมี blind spot แน่นอน มีโลโก้ badge MAZDA อยู่บริเวณนี้นะฮะ ตัดด้วยโครเมียมด้านล่าง ล้อแม็กสำหรับเจ้าคันนี้ที่มาโชว์ถึงขอบ สิบเก้า เลยนะ รับมาด้วยซีรีส์ยาง สองสี่ห้าสี่ ห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งด้วยรถไฟฟ้า torque หนัก แรงม้าเยอะ
ครับ
ดังนั้นยางก็ต้องพร้อมสับสำหรับแรงม้าที่จะถอยท่อนลงพื้นได้อย่างเต็มที่เนาะ
ครับครับ
นะครับเราจะเห็นที่เปิดประตูนี่ซ่อนไว้แบบนี้เลย
ใช่ครับก็เป็นสไตล์ของการดีไซน์รถไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับใครเห็นลักษณะแบบนี้ก็จะรู้ว่าเป็นรถเป็นรถไฟฟ้านะครับจริงๆ
ในยุคใหม่ๆแล้ว นะครับ
MAZDA ก็พยายามที่จะแข่งขัน รถในทุกๆ segment กับกับคู่แข่งในตลาดหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่ที่ใส่มาผมเชื่อว่า
ครับ ครับ
MAZDA ต้อง ต้องมุ่งเน้นในอุปกรณ์ที่สามารถแข่งขันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เรื่องความปลอดภัยหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับแต่เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเรื่องสเปคต่างๆเนี่ยน่าจะมีการเปิดเผยภายหลังเมื่อมีการจำหน่ายจริงนะครับ
ครับ เนอะ โอเคอันนี้ให้ดูเลขน้ำย่อยก่อนนะเดี๋ยวขอดูด้านหลังนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับผม ได้ครับเชิญครับ
นิดนึงนะฮะ โอเค ไฟท้ายหล่อมากครับ
สเก็ตไฟท้ายก็จะเป็นลักษณะของเอกลักษณ์
ของ MAZDA
ของรถไฟฟ้าและ MAZDA ผสมกันนะครับรถไฟฟ้าจะเป็นการออกแบบไฟที่มีการเชื่อมต่อระหว่างด้านซ้ายและด้านขวานะครับส่วน
ถูกต้อง ครับ
MAZDA เองก็ใส่เอกลักษณ์ของการออกแบบ
กับไฟวงแหวนเข้าไป
นะครับไม่ว่าจะเป็น Signature Headlight Tail Light นะครับของ MAZDA ใส่เข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
คนขับ
พี่เอกเชิญครับ
ตามรถคันนี้เนี่ยจะรู้เลยว่าคันนี้คือรถไฟฟ้าจาก MAZDA
อืม
นะครับเพราะว่าเอกลักษณ์ที่เขาเรียกว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวอย่างที่อย่างอย่างที่ผมกล่าวไว้นะครับก็ทำให้เราแตกต่างจากรถแบรนด์อื่นๆของการทำรถไฟฟ้านะครับ
ครับ อืม โอเค แต่ผมชอบมาก ๆ นะฮะ อย่างที่บอกไป มันเป็นไฟเป็น cross จากอีกฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ใส่เอกลักษณ์ signature ของ MAZDA นะแต่ถ้าเกิดเรามองเงี้ยเราจะเห็นเป็น
ครับ
สอง มิตินะ แต่ผมอยากให้คุณผู้ชมดูนะว่า detail ของเขาอ่ะดีมากจากข้างบนนะเขามีแนวลึกตรงนี้ด้วยนะฮะ ดูสิเขาใส่ detail รายละเอียดของไฟลงไปอ่ะในหลาย ๆ จุดนะ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าเท่มาก แล้วมันดูแบบรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะ โลโก้ MAZDA เราเห็นข้างหลังเขียน MAZDA แบบนี้เลย
ครับถูกต้องครับก็จะเป็นการออกแบบของ generation ใหม่ๆนะครับของรถ MAZDA นะครับเราก็จะใส่คำว่า
อืม
MAZDA เข้าไปนะครับ
ชัดเจนแบบนี้เลย
ใช่ฮะก็จะสร้างความรู้สึกที่มันดูทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็ให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับ
อืม ครับผม ว้าว แล้วนี่เหมือนเป็นสปอยเลอร์เล็ก ๆ นะฮะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาครบ โดยรวมคันนี้หล่อมาก หล่อจริง ก็รอลุ้นกันให้ดีฮะ กับรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะมาทำตลาดในบ้านเรากับ MAZDA นะครับ
ครับ
และในงานนี้กับแคมเปญของ MAZDA แล้วครับสำหรับแฟนๆ MAZDA ที่อยากมาชมตัวจริงในงานนี้ MAZDA มีอะไรมานำเสนอสำหรับแฟนๆ MAZDA ในรุ่นอื่นบ้างครับพี่เอก
ครับนอกจากไฮไลท์นะครับไม่ว่าจะเป็น concept car นะครับ Iconic SP หรือรถไฟฟ้าคันแรกนะครับที่จะมาจำหน่ายในเมืองไทยในอนาคตนะครับที่ได้กล่าวไปนะครับไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับก็ยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวรถ
ครับ
เอ็ม เอ็กซ์ ห้า
ครับ
นะครับรุ่นครบรอบ สามสิบห้า ปี ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็เราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับในตลาดโลกแล้วก็เมืองไทยก็ได้นะครับสิทธิ์โควต้าในแง่ของการจัดจำหน่ายด้วยนะครับก็อยากให้แฟนๆนะครับโดยเฉพาะแฟนๆ
อืม ครับ ครับ
MAZDA เข้ามาชมนะครับรถ MAZDA เอ็ม เอ็กซ์ ห้า นะครับรุ่นครบรอบ สามสิบห้า ปีนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดที่มาจำหน่ายในบ้านเรานะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ครับ
MAZDA สองนะครับเรามีการเปิดรุ่นใหม่นะครับเราเรียกว่า MAZDA สอง Essential นะครับ
ครับ
มาในคอนเซปต์ของเขาเรียกว่ารุ่นย่อยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Prime รุ่นเริ่มต้นรุ่น
ครับ
Ultra นะครับรุ่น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 กลางแล้วก็ตัวท็อปเราเรียกว่ารุ่น Signature นะครับ
ครับ
คอนเซปต์ของ Mazda สอง Essential นะครับก็จะมาในรูปแบบของเขาเรียกว่าการปรับอุปกรณ์นะครับให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นนะครับในปัจจุบันนะครับแล้วก็ที่จะที่สำคัญคือราคาเริ่มต้นนะครับเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น
ครับ อืม
ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับพี่ทอม
โอเคครับ
นะครับแล้วก็ในงานนะครับยังมีไฮไลท์ของแคมเปญนะครับที่น่าสนใจอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยการผ่อน
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง แปดสิบสี่ เดือน
ครับผม
นะครับแล้วก็แถมประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับหรือจะเลือกรับเป็นโปรแกรมบำรุงรักษารถสูงสุดถึง เจ็ด ปีครับก็สามารถที่จะเลือกรถเลือกรับได้ในงานนี้เช่นกันนะครับเชิญนะครับแฟนๆ
ว้าว
Mazda นะครับเข้ามาชมนะครับบูธ Mazda นะครับครั้งครั้งนี้นะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับที่ Impact Challenger Hall นะครับก็ถ้าสนใจก็อย่างไรเชิญนะครับงานมีวันถึงวันที่ หก นะครับเมษายนนี้นะครับ
นะครับผมเนี่ยต้องขอบคุณพี่เอกด้วยนะฮะที่วันนี้มาให้ข้อมูลกันนะฮะกล่าวขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมครับแฟนๆ Mazda ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับงานนี้เลยมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบหก ครับ เชิญครับพี่เอกครับ